รวมปริศนาวันสำคัญเดือนตุลาคม มาตลอดปี ที่คนไทยรอมากที่สุด สวัสดีครับสมพร Channel ครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปรบกวนเมตตากดติดตามนะครับคำว่าติดตามอยู่ด้านขวามือนะครับ ใช้นิ้วจิ้มลงไปนะครับ แล้วก็กดไลค์นะครับ แล้วก็กดแชร์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะฮะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะ หนูจะนำเรื่องราววันสำคัญเดือนตุลาคม พ.ศ. 2564 มาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะฮะ วันแรกนะครับก็คือวันปิยมหาราชนะครับ จะตรงกับวันที่ 23 ตุลาคมของทุกปีนะครับ 23 นะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สวยเลยทีเดียวนะฮะ ต่อมานะครับเป็นการ นะครับเกิดนะครับบั้งไฟพญานาคนะฮะคลิปวิดีโอที่แล้วนะครับก็เป็นนะครับคลิปวิดีโอคร่าวๆนะฮะคลิปวิดีโอนี้สรุปออกมานะครับก็คือ 629 ลูกนะครับในวันที่ 21 ตุลานะครับ 64 นะครับที่นะครับวันออกพรรษานั่นเองนะฮะท่านผู้ชมฮะ เรื่องราวต่อมานะครับเป็นเรื่องราวของนี่นะครับวันออกพรรษานะครับวันที่เกี่ยวข้องก็คือวันที่ 21 ตุลานะครับ 64 ขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 นะครับก็ถือว่านะครับเป็นวันบุญใหญ่นะฮะทีเดียวนะครับ ถือว่าวันนี้นะครับเป็นวันที่นะครับชาวพุทธนะครับรู้ดีว่านะครับ เป็นวันที่นะครับมีประเพณีหนึ่งนะครับก็คือการตักบาตรเทโวโรหณะนะฮะถ้าไม่มีการแพร่ระบาดนะครับ ก็จะมีการเวียนเทียนในตอนเย็นนั่นเองนะฮะท่านผู้ชมฮะเอาละครับเรื่องราวต่อมานะครับเป็นเรื่องราวของสมเด็จย่านะครับ วันที่ท่านจากไปนะครับก็คือ 21 ตุลาคมนะครับนี่นะครับ มาครบรอบนะครับนี่นะครับ100นี่นะครับ การจับตัวเลขใส่ไปนะครับก็คือ 121 ปีนั่นเองนะครับเอาละครับมาดูเรื่องราวต่อมานะฮะเรื่องราวต่อมาเป็นเรื่องราวของนะครับเลขเด็ดลุ้นโชคท้าวเวสสุวรรณนะฮะ คือนะครับการนะครับย้ายท้าวเวสสุวรรณนะครับนี่นะฮะ แล้วก็จะมีตัวเลขชี้นะครับการแก้บนด้วยหางประทัดนะครับ ก็จะมี 89 แล้วก็ 326 นะฮะ 326 นี่ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สวยเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็น่าจับตานะครับมี 89 นะครับ ไปเกี่ยวกับเลขมงคลนะฮะต่อมานะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับเลขนะครับนายกรัฐมนตรีนะครับลงพื้นที่นะครับ จังหวัดสิงห์บุรีนะฮะ จังหวัดสิงห์บุรีนะครับก็เป็นจังหวัดหนึ่งที่ได้รับผลกระทบอยู่ในขณะนี้ในสถานการณ์น้ำท่วมนะครับ ก็จะมีเลขฮอนะครับเลขฮอแล้วก็จะมีเลขรถนะครับ แล้วก็จะมีเลขเรือนะครับ เลขฮอนะครับก็คือ 7222 นะครับ เลขเรือ 33 นะครับ แล้วก็เลขรถ 44 นะครับมาแล้วครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับ เป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ